นี่นะครับวัวที่แรกเกิดเกิดใหม่ ที่ดูดนมไม่เป็นดูดเต้านี้ไม่เป็น เราก็ต้องยักสายยางให้มันกินอย่างนี้ครับ เกิดมาใหม่ๆต้องกินนมอย่างน้อยสามลิตร นมเหลือง เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่านมเหลือง นมครั้งแรกของแม่ตัวแม่ ในเรารีดนมมาจากตัวแม่ แม่มันอยู่ทางนู้นครับ รีดนมแม่มัน แล้วก็มาใส่นี่ให้มันกิน เพราะมันกินนมไม่เป็น ทุกตัวที่นี่ต้องกินอย่างนี้ครับเกิดใหม่ ต้องกินอย่างน้อยสามลิตร ถ้าไม่กินจะเป็นโรคง่าย ขี้แตกง่ายเป็นขี้โรค เนี่ยหมดแล้วใกล้หมดแล้ว